สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มีใครเคยเจอไหมครับว่า Hard disk ไม่สามารถอ่านไฟล์ได้ขึ้นสถานะว่า RAW RAW นะครับก็คือปัญหาคือว่ามันไม่สามารถอ่านไฟล์ที่อยู่ใน Hard disk ได้นะครับ วิธีแก้ไขคือให้ทุกท่านเปิด Command Line prompt ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ chkdsk นะครับ แล้วก็ตามด้วย drive นะครับ แล้วก็ colon แล้วก็ slash ตัว r นะครับ แล้วกด enter นะครับ ทีนี้ก็ปล่อยกระบวนการให้มัน process ในการซ่อมแซม Hard disk ที่เป็น bad นะครับ รอจนกว่ามันจะขึ้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ความเร็วความช้าของการสแกนก็ขึ้นอยู่ว่าความจุของ Hard disk แล้วก็มีไฟล์เสียมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลังจากที่มันทำการสแกนเสร็จแล้วนะครับ จนจะมีข้อความขึ้นตรงที่ผมได้ไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะครับ แสดงว่ามันทำการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปดูสถานะตรงที่ไดรฟ์คอมพิวที่ไดรฟ์ของตัว H อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากคำว่า RAW มันก็จะหายไปนะครับ จากนั้นก็ไปดูที่ My Computer เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะเจอว่าไดรฟ์พร้อมใช้งาน แล้วก็สามารถเปิดดูไฟล์ของเราได้ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับถ้ามันยังไม่เปลี่ยนเป็นปกติคือรอยยังไม่หายนะครับ ให้กดคำว่า action แล้ว refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่ไดรฟ์ของเรานะครับ ก็จะมีไดรฟ์เข้ามาปกตินะครับ สามารถเปิดไฟล์ได้นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานตัว Hard disk ที่มีปัญหาได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์มากๆนะครับ ขอบคุณครับ